ดีครับในวันนี้ก็อยู่กับเกมที่ชื่อ All Star Tower Defense กับ part ที่สาม สำรวจเกมกันนั่นเองครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับเผื่อใครจะไม่ได้อรรถรสในคลิปนี้ ก็ขอโทษได้นะครับ ตรงนี้ก็คือ main หลักก็คือที่จะเป็นที่ที่ให้เรานั้นนะครับมาเกิด ตรงนี้จะเป็น leaderboard นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูกันบ้างเฮ้ย แป๊บนึงก่อนครับ ผมขออะไรแป๊บนึงก่อน อันนี้ผมจะเผยอันนี้คือที่สุ่มนะครับ นี่คือที่เอาไว้สุ่มเลยนะครับ ตกใจเลย เหลือไม่กี่เพชรแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรา ไม่ได้ตัวก็ก็ไม่เป็นไรละ แต่แต่ผมอึ้งจริงนะครับ แต่ผมไม่อึ้งนะครับ แต่ว่า มันเป็นไปได้ยังไง คือโคตรงง ไหน ไหนแกอยู่ไหน เจอลูฟี่เออ นี่ไง เจอลูฟี่มาสองตัวแล้วครับ ต้องใช้ตัวที่สามตัว จีจีผมไปสุ่มกับตัวบ้าแล้ว จะสุ่มกับนามิแล้ว โอเคตอนนี้จะเป็น summon จะ cooldown รอ อันนี้คือตัวเทพที่สุดในตอนนี้ก็คือลูฟี่นะครับผมอยากได้มาก เออจะบอกจริง อยากได้มาก ไม่เอาโกคูนะเว้ย ขอดูโกคูหน่อยสิ โกคูก็อยากได้เหมือนกัน อยากได้เพราะอย่างเดียวคือ เอาวะเอาโกคู S S J S J S S J เนี่ย ผมยังไม่ได้เลย ได้ของเลเวลยี่สิบเก้านะครับ แล้วตรงที่เห็นเป็นสะพานเลื้อยงูเนี่ยก็คือ Try Mode นะครับ Try Mode เนี่ยจะมีทั้งหมดยี่สิบเอ่อมีสองด่าน ด่านแรกเลเวลยี่สิบห้านะครับ จะเป็น ด่านของโกคูนะครับ ไม่รู้ว่าชื่อแบบว่าอะไร เราจะได้ปราบกับ เบียรุสนะครับ แล้วก็ด่านที่สองครับก็คือด่านของโจโจ้ภาคสี่นะครับ ตรงนี้ก็คือ เราจะได้รับตัวละครนะครับ Try Mode เนี่ย อันนี้ก็คือ Story Mode นะครับ Story Mode เนี่ยนะจะมี มีความสำคัญเนี่ยก็คือ Story Mode นั้นจะเป็นแบบ เนื้อเรื่องหลักนะครับ ให้เราเล่นมีทั้งหมดหลายแมปเลย แล้วก็พอเราเล่นจบด่านหนึ่งสมมติว่า เราเล่นจบด่านทะเลทรายใช่ไหม เราต้องปราบตัวนี้ก่อนแล้วเราจะได้ของวิเศษมาเลยนะก็คือ อืมก็คือไอ้สมมติว่าผมปราบบอส ในด่านนารูโตะได้ก็จะได้ชูกาอะไรสักอย่างไม่รู้มานะครับ ก็เป็นต้นนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่ผมอยากเสนอเลยคือ Infinite Mode นะ แต่ว่าผมมาอันนี้ก่อน มันใกล้ถึงแล้ว นี่คือที่ที่มีชื่อว่าแบบเป็นเป็น emote นะครับ ก็จะมี emote ขายทุกๆ ครั้งเหมือนกับอันนั้นนะครับ เหมือนกับอาฮัมอาเหมือนกับ summon นะครับ อันนี้ก็คือ Infinite Mode นะครับ ตรงนี้จะเป็นของที่เราจะได้คือผี ผีตัวนี้ผมไม่แนะนำให้เอามาเล่นนะครับ แนะนำไปให้อาหารกับไอ้พวกนี้ดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือรายชื่อของคนแต่ละคนนะครับ ซึ่งเข้าไปนี้มันจะมี wave ไม่จำกัดนะครับ ส่วน Story Mode จะมี wave ถึง สิบห้า wave แล้วก็จะมีอันนึงที่เป็น free coin กับ free free coin กับ free gem นะครับ ไม่รู้หายไปไหนละกดมาที่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวละครนะครับ อันนี้ อันนี้จะไม่ต้องปลดล็อก อันนี้ต้องไม่ต้องปลดล็อก ไม่ต้องปลดล็อก อันนี้ต้องปลดล็อกเลยว่าสิบห้า สามสิบ อันนี้ห้าสิบ ตรงนี้ summon ก็จะไปทำการไปที่ summon ตรงนี้ inventory ก็จะเหมือนกับที่เมื่อกี้ผมทำนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ emote ก็จะมีอันนี้กับอันนี้นะครับ Task ก็คือจะมีอันนี้เป็น quest ต่างๆที่เราทำนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น quest ที่เราทำผมเหลือแค่ทำให้ unit ตัวหนึ่งให้เป็นเลเวลยี่สิบให้ได้นะครับ โอ้ย โอเค ตอนนี้ก็คือการวิ่งของเรานะครับ อันนี้วิ่งปกติ ไอ้กด run นะครับ ก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ อันนี้คือที่ปรับตกแต่งนะครับ จะปรับว่าอะไรก็ได้ Effect Active อันนี้ Music จะปรับอะไรก็ได้ Game Pass นะครับ อันนี้ผมไม่มีนะครับ อันนี้คือ Enter Code นะครับผมเป็นการใส่โค้ดนะครับ ผมลองยกตัวอย่างโค้ดนี้ ไม่รู้ใส่ได้ไหม เพราะว่าผมก็จำโค้ดเนื้อโค้ดไม่ค่อยได้นะครับ โอเค เราได้มาสองร้อยแล้วครับ เอาไปสุ่มเหมือนเดิม แต่ผมแบบไม่ค่อยเข้าใจเลย ว่าเมื่อกี้มันคืออะไร เดี๋ยว ลูฟี่จะจัด โอ้โห อีกแล้ว เดกูมาแล้ว เดกูอีกแล้วเหรอโอ้โห นะครับ อันนี้จะจะมีการกดไป Inventory สมมุติว่าผมอยากจะ evo ตัวนี้ปั๊บ เราเนี่ยต้องใช้ตัวเดกุเนี่ยสองตัวกับเจ้าตัวนี้สามตัวซึ่งผมมีหกตัวกับไอ้ตัวนี้อีกศูนย์ตัวผมก็จะอัปเกรดไปได้นะครับ กดมา Inventory ผมอยากจะอัปเกรด สมมติว่าผมอยากจะอัปเกรดบูมากผมอัปเกรดไม่ได้หรือผมจะฟีดสมมติว่าผมจะลอง ให้มันกินตัวนี้นะครับ มันก็จะ ไม่ damage เพิ่ม damage เพราะว่า ผมทุกคนรู้ไหมครับว่าทำไมถึงเพิ่มไม่เพิ่ม damage เพราะมันเป็น money นะครับ ตัวที่ <coughs> เอาไว้ ให้กินตังค์ให้กินเงินนะครับ อันนี้ก็คือพวกธรรมดานี่คืออัพเต็มแล้ว อันนี้ยังอัพไม่เต็มนะครับ เพราะว่าจะมีอีกร่างนี้ก็คือคิริโตะนะครับ ให้เราทำการได้ตัวนี้กับตัวนี้กับตัวนี้ผมแบบ ไม่ผมเพิ่งขายตัวนี้ทิ้งไป แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะเราไม่เสียใจเสียดายอะไรไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีทำการให้เออเนี่ยเป็นร่างนี้นะครับ แล้วก็ร่างเต็มแล้ว แล้วก็พวกระบบการขายครับสมมุติว่าเราจะขายตัวนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือระบบเพิ่มช่องนะครับ อันนี้พวกเลเวล สูงสุดก็จะเป็นสมมุติว่าสูงสุดก็อาจจะเป็นอันนี้นะครับคิริโตะ อะไรแบบนี้เลนส์ก็จะมีประมาณนี้ ลา ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็โอเคสำหรับแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะมาดูผมเล่นเนี่ยก็ได้นะครับ เพราะว่าผมตอนนี้ผมทำถึงสามคลิปเลยก็คลิปนี้เป็นคลิปที่สาม เดี๋ยววันพรุ่งนี้อาจจะทำเป็นคลิปสี่ต่อก็ได้นะครับ แต่วันพรุ่งนี้ผมจะไปเรียนนะครับ ไม่ไม่ไม่วันพรุ่งนี้ผมไม่ได้ไปเรียนเออไปเรียนไปเรียนนะครับ สำหรับ วันนี้ก็คืออัดคลิปวันที่ยี่สิบสี่นะครับ อย่าแปลกใจนะครับ จะไปเลยดีไหมเนี่ย โอเค ก่อนจากลาไปขอทำอะไรแป๊บหนึ่ง อืม โอเค